เออสวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว สามวันนี่ รถเป็นฮีโน่โปรเฟียนะครับฮีโน่โปรเฟียสามวันจบแล้วรวมผมเอ่อรวมทั้งเดินทางมาด้วยนะครับเดินทางมาก็ครึ่งวันแล้วทำก็เท่ากับว่าสองวันครึ่ง สองวันครึ่งแล้วกัน ก็เดินทางมาถึงนี่ก็ครึ่งวันแล้วอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็วันนี้ก็เข้าสู่ วันที่สามก็น่าไปสามวันก็ได้ไม่เป็นไรก็จบเรียบร้อยเมื่อกี้ออกไปขี่เรียบร้อยแล้วนี่เจ้าของรถแพนกล้องให้ดูหน่อยหน้าหล่อๆงี้มีคนเดียวในประเทศไทยแน่นอน นี่ตามมาดู ก็จบหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรนะครับก็ออกไปลองรถเรียบร้อยให้ลูกค้าดู รายละเอียด detail ทุกอย่างใส่ครบหมดนะฮะ ทุกอย่างใส่ครบหมดคันนี้ก็ เดินเป็นระบบเบรกแห้งใหม่ทั้งคันนะครับเบรกแห้งทั้งคันนะฮะนี่ ถังลมระบบเบรกเมื่อกี้ออกไปลองแล้วเสียงหวานเสียงฉ่ำไปเลยนะครับ
รถแข่งรถอยู่ไหนวะ
ก็ จบแล้วเมื่อกี้ก็ไอ้นี่ที่แรกหัวมันออกมาอยู่งี้ตอนนี้กลับหัวเข้าไปแล้วขับรถเรียบร้อยเอาเดินไปงุ่น ก็จบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร สามวันรู้เรื่องกระเบื้องแตกหน้าหงายหน้าสั่นกันไปเรียบร้อยนะครับสวยหรูสบู่นางนวลแบบนี้ก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับ อยากได้งานไวงานเร็วงานเนียนก็โทรมาสอบถามได้ก็บอกไปแล้วเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับไอ้พวกที่แชทมายิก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 เนี่ยขอหน่อยมันโทรมันเป็นยังไงมันโทรแล้วมันจะตายใช่ไหมฮะ มันจะตายหรือเปล่าโทรมาเลยโทรมานะครับผมก็ไม่ไม่ค่อย คล่องเท่าไหร่ละพิมพ์แบบท่านเนี่ยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยไม่ได้ว่านะครับก็ ฝากไว้หน่อย คือถ้าอยากทำมาโทรมาแล้วมันคุยกันมันก็รู้เรื่องรู้เรื่องกว่านะครับไม่ใช่โอ้โหพิมพ์อยู่นั่นแหละผมก็ให้เบอร์ไปแล้วบอกโทรโทรมาสอบถามรายละเอียดพิมพ์มาอีกแล้วนะครับก็ฝากไว้นิดนึง อยากรู้ก็โทรมานะครับแค่นั้นเองง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะฮะคันนี้ก็ส่งงานเรียบร้อยงานเร่งด่วนสามวันเป็นหัว air lube นะครับหัวเครื่องเกียร์ครึ่งขั้วตัวเป็น อี สิบสาม ซี เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเจ็ด speed เดินหน้านะครับจบเรียบร้อยเมื่อกี้ออกไปลองรถมาแล้วก็เดี๋ยว ตั้งเกียร์หน่อยเกียร์มันไม่ได้ระหว่างกลางก็เดี๋ยวผมก็แก้ไขให้มันก็ไม่ยากแป๊บเดียวตั้ง safe หน่อยเดียวนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ก็จบหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วแล้วก็เอ่อจะหยุดงานบวช สามสี่ห้าเนี่ยหยุดไม่ได้ทำคลิปหรือทำอะไรให้ดูผมอาจจะกลับบ้านมหาสารคามไปส่งลูกชายนะครับลูกชาย โรงเรียนปิดเทอมมาอยู่กรุงเทพนะครับลบกลับบ้านอีกแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เวลาวันหยุดของงานบวชทีมงานหลานของทีมงานบวชไม่ใช่ผมบวชนะฮะ เขาก็วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้านะครับงานเขาสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะใช้เวลานี้ไปส่งลูกชายแล้วก็เดี๋ยวอยู่บ้านอะไรก็เดี๋ยวจะโพสต์ทำคลิปให้ดู หรือจะโพสต์ให้ดูเฉยๆก็ได้แล้วก็เริ่มงานวันที่หกนะครับวันที่หกก็ เอ่อวังม่วงนะครับลพบุรีวังม่วงก็โทรแจ้งลูกค้าแล้ววันที่หกเสร็จจากวังม่วงแล้วก็ไปต่อที่เอ่อจังหวัดพิจิตรนั้นก็แจ้งลูกค้าเรียบร้อยลูกค้ารับทราบเรียบร้อยแล้วคุยกันรู้เรื่องง่ายๆนะครับเสร็จจากพิจิตรแล้วก็ถึงย้อนมาชัยนาทนะชัยนาทก็คุยกันเรียบร้อยแล้วก็ มีแค่นี้งานที่วางแผนเอาไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ่อคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม